สวัสดีตอนเช้าวันที่ 8 นะครับ 8 ธันวา 2564 นะครับ วันนี้ผมจะไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฟรีนะครับ เดี๋ยวฟรีจริงไหมเดี๋ยวไปเลยครับ ไป ขอบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นคนต่างพื้นที่นะครับ วันนี้ผมจะไปฉีดอยู่ที่โรงพยาบาลสตึกนะครับ ไปดูกันว่าเขาจะฉีดให้ไหมนะครับ ว่าคนต่างพื้นที่มาจะฉีดให้ไหมนะครับ ไปกันเลย ผมศึกษามาก่อนนะครับ ว่าก่อนจะมาฉีดนี่ผมจะฉีดอะไรครับเพราะผมไม่กล้าฉีดนะครับ ผมไม่กล้าฉีดเลยนะครับ ก็เลยเห็นว่าไฟเซอร์นะครับไฟเซอร์รัฐบาลให้ฟรีนะครับ ก็เลย ตัดสินใจมาฉีดนะครับ ก็ เขาก็บอกว่าเตรียมแค่ บัตรประชาชน ใบเดียวครับถ่ายเอกสารมานะครับ บัตรประชาชนถ่ายเอกสารมาครับใบเดียวนะครับฉีดที่ไหนก็ได้ครับ ที่มันฟรี ถ้า <laughs> ผมแบบฟรีอย่างเดียวอ่ะ ฟรีผมไปอ่ะก็ ขอขอบคุณคนที่ไปเสียตังค์ก่อนหน้าผมนะครับ <laughs> ไม่อยากจะพากเลย อ่ะไปฉีดกันนะครับ เป็นตายร้ายดีครับโอเค จะมีที่จอดรถไหมดูนะ เป็นเงียบๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขาฉีดกี่โมง ไม่รู้ว่าเขาฉีดกี่โมงนะครับเป็นเงียบๆนะครับเป็นเงียบๆเงียบมาก ตอนนี้นั่งดูอาการครับ รอดูอาการ30 นาทีครับ รอดูอาการครับ รอดูอาการ30 นาทีแล้วครับไม่เป็นไรครับ กลับบ้านได้ ก็จะมาสรุปให้ฟังในรถแล้วกันนะครับเพราะว่า ก็คนมันเยอะแล้วก็ พยาบาลก็ น่าจะยุ่งนะครับหมอจะยุ่งนะครับ ก็คนเยอะ ก็กลัวไปเกะกะถ้าไปถ่ายให้ดูก็กลัวเกะกะนะครับ ก็สรุปให้ดูแล้วกันนะครับว่า ไฟเซอร์ ผมเข็มแรกนะครับเข็มแรก รอดูอาการ30 นาทีไม่มีอาการใดๆนะครับ สบายชิวๆนะครับ ก็ รอนัด เข็มที่2นะครับ รอนัดเข็มที่2นะครับ รอนัดเข็มที่2ในวันที่29ธันวานะครับ29ธันวา นะครับ ก็ ไฟเซอร์นะครับผมจะเอาไฟเซอร์2เข็มเลยนะครับ วันที่29เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะครับก็ คุณหมอก็ น่าพูดดีนะครับน่ารักครับ นะครับ ผมฉีดสตึกนะครับ ต่างจังหวัดครับฟรีครับผม